ครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับน้อง Alisha นะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยเรียนที่ประเทศเกาหลีเดี๋ยวเรามาคุยแล้วกันว่าน้องเขาทำอะไรอยู่เรียนอะไรอยู่ทำไมน้องๆที่ไปเรียนน่ะเขาอาจจะมีคำถามบอกว่าไปเรียนแล้วเขาเรียนทำอะไรบ้างครับผม มาคุยกับน้องกันเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวน้องแนะนำตัวเองให้พี่นิดหนึ่งหลายๆคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยจะได้รู้จักเราเป็นใครทำอะไรอยู่นะครับ
ได้ค่ะก็ชื่อจริงนะคะชื่อเอลิชาค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆจะเรียกว่าลิชาค่ะเพราะว่าก็คือชื่อเล่น
ครับ
ก็ก่อนที่จะเข้ามหาลัยหนูก็จบเป็นสอบเทียบ GED มาค่ะแต่ว่าก่อนที่จะสอบ GED ก็เรียนเป็นหลักสูตรอเมริกาแล้วก็ไปเรียนปีหนึ่งที่ฟินแลนด์หนึ่งเทอมค่ะ
พี่อาร์ตถามงี้ก่อนดีกว่าเริ่มต้นเนี่ยของน้องลิชาเนี่ยคือเรามีความคิดยังไงเห็นคนหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไปเรียนหลายๆประเทศทำไมน้องถึงอยากจะมาเรียนที่ประเทศเกาหลีอะไรเงี้ยครับเกาหลีใต้เนาะนะฮะ
ก็จริงๆก็เป็นเพราะว่าคณะที่มหาลัยด้วยค่ะเพราะว่าอย่างส่วนตัวหนูตอนแรกใช่ไหมคะหนูเรียนที่ฟินแลนด์เนาะหนูเรียนเป็นบริหารแต่ว่ามันไม่ได้ตรงสายที่หนูอยากที่จะทำงานในอนาคต100%แต่ว่า
ครับ
พอมาเจอมหาลัยที่เรียนอยู่ค่ะ Woosong ใช่ไหมคะเขามีคณะที่ชื่อว่า K-pop Arts Management ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันเป็นคณะที่น่าสนใจมากแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะหาเรียนได้ที่ประเทศอื่นๆค่ะก็เลยตัดสินใจว่างานมาเกาหลี
อ๋อโอเคครับปัจจุบันเนี่ยคือหลังจากที่เราบอกว่าเรามาเลือกเรียนที่เกาหลีแล้วตอนเนี้ยคือน้องอยู่ที่เมืองไหนเอ่ย
อยู่ที่เมืองแดจอน
แดจอนอันนี้ถ้าเปรียบเทียบถ้าคนที่เขาไม่รู้จักเลยบอกว่าแดจอนเนี่ยกับโซลนี่มีความแตกต่างกันเรื่องของระยะทางหรือว่าการเป็นอยู่อะไรยังไงบ้างครับ
คือจากแดจอนไปโซลนะคะถ้านั่งเป็น KTX นะคะรถไฟความเร็วสูงก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะก็ไม่ไกลมาก
อืม
เราแต่ว่าความแตกต่างจริงๆก็จะค่อนข้างชัดค่ะจริงๆแล้วแดจอนก็เป็นเมืองที่ใหญ่แต่ว่าอาจจะไม่มีความเป็นเมืองมากเท่าโซลค่ะโซลก็จะมีตึกสูงเยอะๆแล้วก็มีคนเยอะกว่าค่อนข้างที่จะว่ามีคนเดินตลอดเวลามีแสงสีตลอดเวลาเทียบกับแดจอนแดจอนจะค่อนข้างธรรมชาติกว่าแล้วก็สงบกว่าค่ะ
อ๋อ อืม
แต่ว่าก็
ครับ
มีทุกอย่างคล้ายๆกันแบบห้างอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
พี่อาถามงี้ดีกว่าเราก็ไม่ค่อยเหมือนว่ามีความรู้การใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นเนาะคือแดจองเนี่ยถ้าไปอยู่เนี่ยเรื่องของการกินกันอยู่อะไรเงี้ยลำบากหรือเปล่าครับ
จริงๆสะดวกมากเลยค่ะโดยเฉพาะในละแวกมหาลัยก็คือเดินออกมาจากมหาลัยร้านกาแฟเยอะมากร้านอาหารเยอะมาก
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือแบบไม่อดตายแน่นอนค่ะ
และเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องความปลอดภัยเป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะตอนเข้ามหาลัยเริ่มแรกทุกคนก็จะต้อง starter นะคะก็ต้องอยู่หอมหาลัยก่อนที่หอมหาลัยก็จะมีเป็นบัตรคีย์การ์ดนะคะซึ่งคนนอกก็จะเข้ามาไม่ได้แล้วก็หรือว่าถ้าเราพาเพื่อนๆมาค่ะก็จะอยู่ได้แค่ชั้นล็อบบี้ก็คือเหมือนนั่งทำงานอะไรกันตรงนั้นแล้วก็
อ๋อฮะฮะ ครับ
คนนอกต้องออกหลัง5 ทุ่มค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ค่อนข้างจะปลอดภัยมากหรือถ้าย้ายมาอยู่ข้างนอกคือตอนนี้หนูก็ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกกับเพื่อนแล้วค่ะก็
อ๋อครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเหมือนกันค่ะเหมือนเกาหลีจริงๆเป็นประเทศที่ปลอดภัยมากค่ะก็ทั้งแบบเหมือนเราเดินตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรน่ากังวล
ก็ถือว่าโอเคนะครับเรื่องของค่ากินค่าอยู่ตอนที่เราอยู่ไดจองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่า จริงๆค่าครองชีพเกาหลีก็จะสูงกว่าไทยระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัวมากเท่ายุโรปหรืออเมริกาแต่ถ้าเทียบกับโซลแดจอนก็ยังถูกกว่าเยอะเลยค่ะ
ครับ อ๋อฮะฮะอืม
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะเรื่องของการกินกันอยู่สะดวกสบายอยู่โอเคตอนนี้เรามาคุยเรื่องหลักสูตรละตอนนี้น้องบอกว่าน้องมาเลือกเรียนที่ Woosong University เนี่ยนะครับสาขาที่เราเรียนอยู่นี่คือสาขาอะไรนะครับพี่อาร์ตขออีกที
K-pop Arts Management ค่ะ
อ๋อฮะหลักสูตรเนี่ยที่ไปที่มาทำไมน้องตัดสินใจมาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ
จริงๆแล้วหนูสนใจเรื่องดนตรีมาสักพักมานานแล้วค่ะประมาณหลายปีมากๆก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามหาลัยก็ประมาณช่วงมสามมสี่ก็เริ่มสนใจเรื่องดนตรีแล้วแล้วก็เหมือนเคป๊อปก็ค่อนข้างบูมในประเทศเราหนูก็รู้สึกสนใจมากว่าแบบทำไมเคป๊อปถึงดังมากไม่ใช่แค่ในประเทศเราแต่ว่า
อืม
worldwide ซึ่งหนูก็มีความสนใจในด้านแบบอุตสาหกรรมดนตรีอุตสาหกรรมบันเทิงอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าต้องเรียนคณะไหนดีถึงจะเหมาะสมจน มาเจอที่นี่ค่ะมันแบบเฉพาะทางมากๆก็เลยตัดสินใจเลือกเข้าคณะ
อ๋อตอนนี้น้องลิชาเนี่ยเรียนอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีหนึ่งเทอมสองค่ะปีหน้าก็จะเริ่มเทอมจะเริ่มปีสอง
อ๋อ อ๋อโอเคครับอันนี้เขาเรียนกันกี่ปีหลักสูตรนี้ฮะ
อาสี่ค่ะทั่วไปเลย
การเรียนการสอนนี่เขาเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นเนี่ยปีแรกที่เราเริ่มเรียนนะฮะ
ค่ะเทอมแรกจริงๆจะมีวิชาหลักก็ที่เกาหลีเขาจะแบ่งเป็นวิชาหลักก็คือ major กับมีพวก GE General Education ก็จะต่างกันวิชา major เนี่ยค่ะเป็นวิชาจำเป็นของแต่ละคณะแต่ละคณะก็จะมีต่างกันไปของคณะหนูตอนเทอมหนึ่งก็จะมีวิชาหลักสองวิชาค่ะซึ่งอันแรกเป็นส่วนตัวเป็น Music Business กับ
ครับ
Understanding K-pop อันนี้ก็จะเป็นวิชาหลักที่จะต้องเรียนในเทอมแรกแบบบังคับเรียนส่วนอีกประมาณห้าหกวิชาที่เหลือก็คือหนูเลือกเองว่าอยากลงอะไรก็จะอาจจะมีเป็นวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มภาษาเกาหลีวิชาเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแตกต่างกันไปอาจารย์ค่อนข้าง
อืม อ๋อ
professional เพราะว่าอาจารย์หนูเขาเคยทำงานที่ SM ประมาณ 3 ปีค่ะแล้วเขาก็ออกมาเปิดค่ายเพลงของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็เน้น practical มากกว่าให้เราได้ลงมือทำจริงบางวิชาก็จะมีแต่งเพลงเป็นโปรเจกต์
อืม ครับ
final อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันก็จะครอบคลุมในเรื่องของ ก็อย่างที่บอกเคป๊อปใช่ไหมฮะเหมือน
ใช่
ร้องเล่นเต้นรำแต่งเพลงอะไรอย่างงี้ก็จะครบอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ครบทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็มันไม่ใช่แค่แบบว่าลองเต้นแบบเผินๆก็คือเหมือนจริงๆลองเต้นเราจะไม่เน้นมากเพราะว่าเราเป็นฝ่ายบริหารใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องประเทศเกาหลี
อืม
culture เกาหลี culture K-pop มันเนี้ยค่ะเราจะแบบเจาะลึกมากๆไปถึงเบื้องลึกเบื้องหลังบริหาร
อ๋อ
ด้านดนตรีแล้วก็เรียนลึกเหมือนกันประวัติศาสตร์ดนตรีว่าแบบตอนแรกเริ่มต้นมายังไงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์เขาสอนลึกมาก
ครับ อืม พี่อาร์ตอยากจะถามอย่างนี้เรื่องของการเรียนการสอนในห้องเนี่ยคือเขาสอนเป็นภาษาอะไรครับ
ๆภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ
โอเคงั้นน้องๆหลายคนที่ถามมาบอกว่าถ้าไปเรียนเนี่ยเขาอยากจะเรียนภาษาอะไรคือเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะฮะตอนนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเราไปใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเรื่องของเราจะไปต้องรู้ภาษาเกาหลีด้วยหรือเปล่าฮะ
จริงๆตอนที่หนูมาหนูไม่รู้ภาษาเกาหลีเลยแบบได้แค่สวัสดีขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือก็คือแบบเน้น
อ๋อ
ย้ำแบบเน้นเกาะเกาะเพื่อนเอาหรือว่าก็ลองใช้ภาษามือเอาเพราะว่าจริงๆแล้วที่แดจอนคนส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษค่ะยกเว้นคนที่วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยหรือว่าร้านแถวแถวมหาลัยอย่างเงี้ยก็จะมีบางคนที่แบบเขาพอเข้าใจ แต่ถ้าถามว่าในทั่วๆไปหนูคิดว่าถ้าน้องๆมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรเรียน basic ไว้บ้างเช่นการสั่งอาหารการขอเข้าห้องน้ำอะไรพวกเนี้ยค่ะพวกที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดได้ใช่เพราะว่าตอนหนูมาก็คือเครียดมากพูดไม่ได้
อืม ครับ เอาเครียด <laughs> แล้วต้องไปเรียนเพิ่มไหมเขามีคลาสอะไรให้บ้างหรือเปล่าฮะ
มีค่ะก็
อ๋อ
ปี ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองเขาบังคับลงภาษาเกาหลีทั้งสองเทอมเลย
พี่ก็ว่าดีนะฮะมันจะได้ <laughs> เราใช้ชีวิตข้างนอกก็ได้เหมือนว่าเราเรียนรู้หลายภาษาวัฒนธรรมเขาด้วยฮะในส่วนนั้น
ใช่
ครับแล้วเพื่อนในห้องนี้เป็นยังไงบ้างครับมีส่วนใหญ่นี้เป็นคนชาติไหนที่มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่คณะหนูจะเป็นรัสเซียซะเยอะค่ะ
มีคนไทยเจอคนไทยบ้างหรือเปล่าฮะ
มีคนไทยหนึ่งคนค่ะเป็นรุ่นพี่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เลยแต่ว่าถ้าเป็นคณะอื่นๆก็มีปะปายค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วมหาลัยเรามีคนไทยน้อยมากๆส่วนใหญ่จะเป็น
อืม
ทาง ยุโรปเยอะซะส่วนใหญ่
อืม ก็หลายคนที่สนใจเนี่ยก็อาจจะมาเรียนนะฮะเพราะคนไทยก็มีเยอะจะได้แบบเรียนรู้ได้เต็มที่ไปเลยนะฮะก็สาขาที่เราต้องการนะครับ และเรื่องของบรรยากาศในห้องเรียนพวกการเรียนการสอนแล้วเป็นยังไงบ้างเครื่องอำนวยความสะดวก Facility ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆแล้วคณะหนูเป็นคณะที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยค่ะเหมือนใช้แค่นักเรียนกับอาจารย์เนาะแต่ว่าจะมีเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆในมหาลัยค่ะบางทีมหาลัยมีอีเวนต์คณะเราก็จะได้เป็นคน
อืม
manage เพราะว่า ไหนๆก็เรียนเรื่องนี้แล้วอย่างเช่นล่าสุดก็มีเป็น welcoming ceremony เขาก็จะมีแบบมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทางเด็ก K-pop Art อย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
volunteer ไปจัดการไปทำ backstage ไปทำ แบบ manage event หรือว่าไปดูแลศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบ่งหน้าที่กันไป
อ๋อ ครับ ถ้ามองในภาพรวมสิ่งที่เราเรียนจบเนี่ยน้องลิชาเนี่ย ตั้งใจว่าเราเรียนจบเนี่ยคืออาชีพที่เรา ต้องการคืออะไรเอ่ย
สำหรับหนูจริงๆแล้วก็ยังค้นหาอยู่ค่ะว่าสุดท้ายแล้วอยากทำอะไรเพราะว่าคณะนี้มันไปได้หลายสายมากๆไม่ว่าเราจะไปเปิดบริษัทของเราเองหรือว่าเราจะเข้าไปทำงานเป็น
อืม
manager เราไปทำงานเป็นนักแต่งเพลงเราไปทำงานเป็นไอดอลเองก็ทำได้หมดเลยค่ะเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันหลากหลายมากหนูก็ยังเรียนรู้อยู่ว่าหนูชอบอันไหนที่สุดค่ะ
อ๋อ ก็หลากหลาย อ๋อโอเคนะฮะ สิ่งที่เราประทับใจที่เรามาเรียนที่ตรงนี้นะครับเป็นมีอะไรบ้างเอ่ย
อันแรกก็คือคณะเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาจารย์เขาเป็นตัวจริงด้านนี้มากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่กักความรู้อะไรเลยก็ให้เราเต็มที่เวลาเรามีคำถามเหมือนเขาก็มี case study มาให้เราดูหรือว่าเขาพาเราไปทำเลย อย่างเช่นล่าสุดอาจารย์เขามีเป็น trainee ในสังกัดเขาเงี้ยค่ะเขาก็พาเราไปเจอเขาก็พาเราไปพูดคุยไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆอีกอย่างก็คือเพื่อนๆในมหาลัยค่ะ
อืม
ก็ จริงๆแล้วตอนแรกหนูคิดว่ามาอยู่เกาหลีจะยากในการหาเพื่อนแต่ว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าทุกคนค่อนข้างที่จะใจดีมากโดยเฉพาะจริงๆแล้วคนเกาหลีหลายๆคนก็ใจดีมากๆเขาเปิดรับชาวต่างชาติมากๆแต่เราต้องมีความกล้าในการเข้าหาก่อน
อ๋อ อ๋อเป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับฝากน้องลิชาเนี่ยบอกน้องๆหลายคนนี้ที่เขาสนใจอาจจะเป็นแรงบันดาลใจบอกว่าเอ้ยเรามีเหมือนว่าเป้าหมายในชีวิตอะไรต่างๆอาจจะมีความชอบลักษณะเดียวกันกับน้องลิชาเนี่ยเขาบอกว่าจะมาเรียนเนี่ยจะฝากอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อยากให้น้องๆเช็คให้มั่นใจว่าตัวเองชอบทางนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้ารู้สึกว่าชอบทางนี้สามารถ ต่อยอดได้ก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรเสียหายก็อยากให้ลองดูค่ะดีกว่ามานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมเราถึงไม่เลือกคณะเพราะว่าที่นี่จริงๆแล้วเป็นคณะที่ดีมากๆแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าน้องๆสนใจก็มาลองดูนะคะมาอยู่เป็นเพื่อนกัน
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับเรามีรุ่นพี่อยู่ที่นี่อยู่แล้วน้องๆไปเนี่ยไม่ต้องกลัวอยู่เลยก็พี่คอยก็ดูแลเหมือนกันนะครับสุดท้ายนี่ครับ พี่อาร์ตถามนี้ดีกว่าว่าตั้งแต่มาใช้บริการของทาง The Best เนี่ยรู้สึกประทับใจอะไรยังไงบ้างนะครับ
จริงๆประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะเพราะว่าอย่างตอนที่หนูเริ่มตัดสินใจที่จะเข้ามหาลัยนี้ก็ตัวหนูก็ไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะก็จะเป็นทาง The Best กับคุณพ่อจัดการให้เพราะว่าตอนนั้นยังอยู่ฟินแลนด์อยู่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างดีมากๆค่ะแบบให้ข้อมูลเยอะมากๆทำให้หนูรู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างคือทุกอย่าง smooth มากไม่มีติดแล้วไหนก็ทั้งเรื่องยื่นวีซ่าทั้งเรื่องคุยกับมหาลัยดีลกับมหาลัยโดยเฉพาะแบบเอกสาร
ครับ
GED อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบทาง The Best ให้ความช่วยเหลือดีมากๆแล้วก็ประสานงานให้ตลอดเลยค่ะประทับใจ
ครับ โอ้ครับยังไงพี่ๆ The Best ก็ขอบคุณเหมือนกันที่น้องไว้วางใจมาใช้บริการของเรานะครับก็น้องๆที่สนใจก็อย่าลืมมาติดต่อเรานะครับวันนี้พี่อาร์ตนะครับก็ขอบคุณน้อง Alisha หรือน้องลิชามากๆนะครับที่มาแลกเปลี่ยนให้ประสบการณ์นะครับก็พูดคุยต่างๆนะครับเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเป็นระยะนะครับว่าเรียนปี3ปี4เป็นยังไงหรือว่าเราจบมาแล้วเราจะไปทิศทางไหนยังไงวันนี้ขอบคุณมากมากนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ